แจ็คเป็นคาวบอย สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับตู้ buff นะครับสำหรับโคลาโบสมหาศึกคนชนเทพสองนะครับก็ได้ทำการ buff มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง buff ครั้งแรกนะครับคู่เทพมาเลยนะครับจะเป็นทางด้านของศากยมุนีแล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนะครับของแต่ละตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับว่ามี status ยังไงบ้างนะครับอ่ะสำหรับตัวแรกนะครับศากยมุนีของเรานะครับเป็นไหวพริบธาตุน้ำนะครับ skill แรกนะครับเป็น skill buff นะครับสร้าง barrier ในพื้นที่นะครับเพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะ skill แรกนะครับมีความกว้างอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ จุดนั่นเองครับส่วน skill ที่สองนะครับก็เป็น skill damage นะครับสร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะครับแล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนะครับอ่า skill นี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับอ่าซึ่งไม่มีทะลุอมตะนะครับอ่าเป็นอีกหนึ่งข้อพิจารณานะส่วนความสามารถติดตัวของมันนะครับก็เป็นความสามารถกลุ่มมหาศึกคนชนเทพนั่นเองครับและความสามารถ hyper ของมันนะครับก็เป็นลอบสังหารนะครับก็คือถ้าเกิดเจ้าตัวนี้ปล่อยออกมานะครับก็มีโอกาสที่สุ่มติดฝั่งศัตรูตายไปแบบดื้อๆหนึ่งตัวเลยนะครับและตัวนี้นะครับสามารถเอาขึ้นเป็นเก้าดาวได้ซึ่งความสามารถที่น่าสนใจมากที่สุดก็เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายหรือว่า last attack นั่นเองครับก็คือถ้าเกิดเจ้าตัวนี้ตายนะครับก็จะสุ่มติดหนึ่งในสอง skill นี้ขึ้นมาใช้นั่นเองครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับระยะยืนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ จุดถือว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างจะกักมากๆเลยนะอ่ะเป็นไหวพริบที่ยืนใกล้มากเสี่ยงอันตรายกับการตายมากและใช้แร่ธาตุสูงมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะอ่าส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับก็เป็นฆาตกรนะเป็นสายว่องไวธาตุไฟนะ skill แรกนะครับเป็น skill damage ยกเลิกอมตะของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างความเสียหายพิษอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูด้วยนะ skill นี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ จุดนั่นเองครับส่วน skill ที่สองนะครับก็เป็น skill buff buff หลบ skill แล้วก็ต้าน skill นะอ่ะก็ถือว่าเป็น buff ที่ basic มากๆเลยนะมีความกว้างอยู่ที่ สี่ร้อย จุดนั่นเองครับส่วนความสามารถติดตัวนะครับก็เป็นความสามารถกลุ่มศึกคนชนเทพสองนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper ก็เป็นเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับก็คือลอบสังหารนะและตัวนี้ก็สามารถอัพขึ้นเป็นเก้าดาวได้และความสามารถเก้าดาวที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นทางด้านของโจมตีครั้งสุดท้ายหรือว่า last attack นั่นเองครับอ่าส่วน status นะครับระยะยืนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ จุดนะครับก็โอ้โหถือว่ายังใกล้อยู่ดีนะอ่าแต่ว่าก็พอรับได้นะครับสำหรับสายว่องไวนะส่วนแร่ธาตุนะครับก็ใช้กลางๆค่อนไปทางสูงนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดหากันก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะต้องการตัว damage เยอะๆนะลีกล่างๆซัดกันด้วย damage ก็ล่วงแล้วนะสำหรับ rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ในร่างแปดดาวธรรมดานะอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันก่อนเลยดีกว่าสักห้าสิบตั๋วละกันมา ขอมาเร็วๆหน่อยคือ ไอ ดี นี้เกลือหลายรอบแล้วสมาชิกนะทางเกมวอนทีนะครับอาบุตรชายแห่งดัมปีมาอย่างเงี้ยมาทำไม อ่ะมาถือว่าเก็บพีร้อยละกันอ่ะเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันเลยดีกว่าครับก็หวังว่านะครับ ตัวใดตัวหนึ่งมาก็ได้คืออยากได้มาสะสมเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวละครค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆเลยนะอ่ะศากยมุนีนะผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับก็ลองไปดูรีวิวได้ความสวยงามนี่ผมบอกเลยว่า น่าประทับใจมากส่วนความเก่งนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะอ่ะไปต่อไปต่อตอนนี้ก็อยู่กันที่เวลาบ่ายสองโมงนะครับบ่ายสองโมงสี่สิบแล้วนะอ่าก็ไม่ใช่เวลาที่ผมจะมาเปิดปกติเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ปึ้ง เจ็ดดาวเริ่มไหลแล้วนะครับตอนนี้เริ่มไม่โอเคอย่างยิ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวลองยกเลิกสักห้าครั้งนะครับแล้วก็ไปต่อกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหมาเร็วหน่อยลูกขอร้องขอร้องสักทีหนึ่งนะเดี๋ยวได้มาไม่รู้จะแม็กหรือเปล่าเพราะว่ากบนะครับก็ไม่ค่อยจะมีด้วยอาเซลลี่หมวกแดงนะครับ ไม่อยากได้แล้วนะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆแล้วครับแล้วก็ตู้ เก้าจุดห้า ปีก็มีหลายๆคนน่าจะได้ไปแล้วนะครับสำหรับแซลลี่หมวกแดงนะอ่ะ เป้าหมายของเราคือโคโลโบเท่านั้นนะครับมามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยปึ๊บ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 เปี้ยงโอ้เลือดร้อนกันเลยทีเดียวนะ โอ้โหเริ่มเริ่มไม่อันนี้แหละคือตู้นะครับผมบอกเลยว่าเพิ่งมาใหม่ๆนะครับเมื่อวานตอนสี่ทุ่มนะวันนี้บ่ายสองโมงก็มาเปิดแล้วทำไมไม่ออกเลยเฮ้ยตลาดมันจะวายแล้วหรอโอ้โหเทพวีนัสนะครับ ปวดกับบานเลยทีนี้อ่ะ ไปต่อไปต่อต้องจิตใจร่มๆนะครับสักยมุนีสอนให้เราจิตใจร่มเย็นนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับอ่ะ มันก็จะออกมาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันไม่ออกก็เครียดเอาเรื่องอยู่นะครับมามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ฟูบเปี้ยงโอ้พเนจรรอบที่เท่าไหร่แล้วฮัลโหล อ่ะ ลองกดรัวๆสักหน่อยมาปึ๊บปิ้งโอ้โหเจมนักเวทนะเริ่มใกล้เคียงและมีไม้กระทาเหมือนกันแล้ว มา เปี้ยงโอ้โหเจมแวมไพร์จบกัน อะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่ ไอ ดี หลักกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าเกมมาเป็นหน้าศากยมุนีแปดดาวธรรมดาเลยนะผมก็บอกว่าจังหวะนี้นะครับต้องออกแล้วนะอ่ะขอสิบตัวเหมือนเอ้ยไม่ใช่สิบตัวเลยสิบตัวออกโอเคขอสิบตัวออกอ่ะเมื่อกี้โอ้โหเกือบเกือบได้เปลี่ยนคำแล้วอ่ะตัวแรกไปชิวๆแล้วกันอ่ะบิดลูกโป่งไปก่อนบิดคมๆนะครับบิดแล้วรวยนะครับอ่ะไปต่อเลยสิบตัวขอมาเลยแบบคมๆอ่ะขอสักหน่อยสิบตัวแบบคมๆสักยมุนีขอได้ไหมอยากได้มาสะสมมากท่านค่อนข้างจะเท่มากๆเลยนะครับสมาชิก ปึ้ง โอ้รถศึก ทุเรศจัดไม่เอานะครับ ไม่อยากได้รถศึกแล้ว ขอเถอะนะ ขอมาสะสมหน่อยก็ยังดีนะ สวยมากเลยนะ อ่า skill ก็ช่างมันนะครับ เน้นความสวยงามไว้ก่อนนะครับ อ่า มาหน่อย มาหน่อย แจ็คเดอะริปเปอร์ก็ได้โหแจ็คจางเลย แจ็คบอกว่าอยากได้ฉันบ้างหรอเอามามามาแจ็คมา อะไรมาก็ได้ ขอสักตัวหนึ่ง คือแจ็คผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะ ก็เอามารีวิวก็ดีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมปั้น max เลย เพราะว่ากบนะครับ ใน ไอ ดี หลักค่อนข้างจะมีเหลือเฟือมากๆเลยนะครับ เนื่องจากเกลือเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนานมากๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นของเรามีแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไซมอนนักบูมาอย่างนี้ อันนี้คนละเรื่องกันนะครับ ไม่อยากได้นะ โอ้โห ตัวกลางๆแบบนี้ใครเขาอยากได้กัน ขอรัวๆหน่อย ขอรัวๆ ขอมาแบบแตกแบบโป๊ะอย่างนี้หน่อย อ่ะ แจ็คมาก็ได้มาสักตัวหนึ่งอ่ะ ปึ้ง มันไพ่แล้วทำไมแบบ เรนเจอร์มันดูออกเหมือนไอดีเราเอ้า แจ็คมานะครับ แจ็คเป็นคาร์บอย โอ้โห แจ็คเป็นคาร์บอยมานะอ่ะธาตุไฟนะ เดี๋ยวไปตามหาสักยมุนีกันต่อเลยดีกว่าครับ อีก ยี่สิบ ตัวสุดท้ายนะ ปึ้ง นักข่าวมา นักข่าวมา โอ้โห ปึ้ง นาวิกโยธิน สิบ ตัวสุดท้าย กดแบบรัวๆ ปึ้ง หัวขโมย ปึ้ง โอ้โห กระบองเพชรขออีกสักหน่อยแล้วกันนะ ติดใจอะ ปึ้ง ไซมอนนักบูอ่ะอีกสักทีแล้วกันติดใจอะ ปึ้ง โอ้ บิด บิดแล้วรวย สวยแล้วเทม อ่ะ ได้มาเป็นทางด้านของแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็มีทางด้านของเขาเรียกว่าเพิ่มระดับเรนเจอร์สองเท่านะ ผมบอกเลยว่าได้มาปั้น max เลย เพราะว่าผมไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนะครับ พอดีกบค่อนข้างเหลือครับน้องๆ เดี๋ยวเอามารีวิวให้สมาชิกทางบ้านดูแน่นอนนะครับสำหรับแจ็คเดอะริปเปอร์นะ ก็มีอยู่ใน ไอ ดี ตัวเองสบายใจกว่าเยอะนะครับ ตี พี วี พี แพ้ก็ก็ก็เรื่องของ ไอ ดี ตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปแบบโอ้โห คือแบบผมเล่น ไอ ดี คนอื่นแล้วแพ้นะ โอ้โห ค่อนข้างจะแบบเศร้าใจนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปยัดกบให้เต็มกันก่อนเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับแจ็คของผมนะครับก็ได้เป็นทางด้านของร่าง Ultra Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสลับเป็นทางด้านของร่าง Hyper Max กันเลยนะ โอ้โห วัตถุดิบค่อนข้างจะเหลือๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยนะอ่าโอ้โห แจ็คเป็นคาร์บอยอ่าสำหรับการอัพเก้าดาวนะก็ขอคิดดูอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ใช้ร่าง Hyper Max ไปก่อน แต่ผมก็ไม่รู้จะจะเอาไปไปไปแทนตัวอะไรนะคือคือตอนนี้ทีมค่อนข้างจะ full แล้วนะครับอ่ะสำหรับผลประกอบการวันนี้นะครับ ก็ขอบอกเลยว่าหล่อเท่หล่อตึงมากๆเลยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ ที่เปิดกาชานะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับแตนเทมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย